ซึ่งเป็นสมัยในวัยเรียนตอนเช้าเนี่ยผมไปโรงเรียนเห็นเหมือนแบบ เป็นเด็กวิ่งปุ๊บเราก็ว่าใครวิ่ง ก็ไม่ได้นั่นจน เห็นหลายๆครั้งเข้า ก็เป็นแบบเอ๊ะสงสัย จนตอนนั้นอะวิธีเดียวที่เราจะสืบหาข้อมูลเหล่านี้ได้ก็คือชวนเพื่อนเล่นผีถ้วยแก้วเป็นยอดฮิตเลยในวัยเด็กที่แบบมันอยากรู้อยากลองนะเสร็จแล้วก็ถามชื่อถามนู่นนี่นั่นเงี้ยมันก็เลื่อนก็ได้แต่ถามกันว่าเฮ้ย มึงเลื่อนไหมใครเลื่อนใครทำกันแน่อะไรเงี้ยทุกคนก็ส่ายหัวแต่ในใจผมนะขณะนั้นผมก็ว่ามันต้องมีคนหนึ่งที่เลื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถามไปเนี่ยก็ได้คำตอบไปตามว่าเอ้ยเราเห็นจริงว่าเนี่ยเป็นเด็กนะ ตายอยู่ตรงนี้นี้ถูกฝังนี้นะเพราะว่าสมัยก่อนป่าช้าเก่าเนี่ยนิยมฝังแล้วโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ย ก็มันฝังจริงๆก็ทำให้เราเนี่ยเจอเรื่องราวเหล่านี้แล้ว พอถามกับการที่เราได้เห็นน่ะรูปลักษณะนู่นนี่นั่นมันใช่แต่ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังด้วยซ้ำไปว่าเราไปเห็นไปเจออะไรมายังไงยังไงแต่ว่าไอ้เหรียญเนี่ยมันเลื่อนไปตามที่บอกที่เราเห็นได้ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกที่ผมเอะแล้วก็คาใจมาโดยตลอดแต่ถามว่าพอหลังจากนั้นที่เลิกเล่นแล้วเนี่ยมีผลกับตัวผมไหม ผมไม่ได้มีผลแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย มีผลกลับไปบ้านเนี่ยไปฝันเห็นมั่งมีดวงจิตวิญญาณที่เป็นเด็กเนี่ยไป เข้าฝัน บอกว่าเฮ้ยเนี่ย มาจากที่ไปเล่นมาเนี่ยขอได้ไหมให้ทำบุญให้อุทิศอะไรเงี้ยให้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือภูตผีเหล่านี้จริงๆอ่ะหนึ่งถ้าไม่ใช่มีบุพกรรมร่วมกันมาจากอดีตชาติหรือเคยเป็นญาติพี่น้องกันหรือเคยเป็นคนรักคู่ครองกันหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาเนี่ยพวกนี้มันไม่สามารถมาสื่อหรือมาสัมพันธ์กับเราได้มากหรือมีผลกับเราได้แต่ถ้าเป็นวิญญาณที่มีทิฏฐิมีอะไรมีความอาฆาตเนี่ยมันจะมาหาคนนู้นคนนี้ที่เข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อคนคนนั้น จิตใจอ่อนแอที่เคยเจอหนักๆแล้วรู้สึกแบบมันทำให้เรารู้สึกแบบพราวมากกับมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพราะว่าวันนั้นน่ะไปทำงานที่ จังหวัดสมุทรสงครามนี่แหละนั่งคุยอยู่กับหลวงพ่อท่านพอนั่งคุยเสร็จหลวงพ่อท่านก็ว่าเอ้ยไม่นอนวัดเหรอวันนี้เราก็บอกว่าไม่นอนเพราะว่าอยากกลับบ้านกลับมาดูแม่ด้วยระหว่างทางที่เราขับกลับเนี่ยมันจะผ่านเส้นทางนี้ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมมากจะมีเป็นพื้นที่วัดร้างอยู่ที่หนึ่งระหว่างที่เราขับผ่านซึ่งขับผ่านทุกวันไม่เคยเจออะไรก็เป็นเส้นทางปกติที่เราผ่านแต่วันนั้นพอเราขับผ่านปุ๊บมันเหมือนเป็น ช่วงเวลาที่เราเข้าไปปุ๊บมันเหมือนเข้าภวังค์ทุกอย่างเงียบหมดหมาบนถนนก็ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยเงียบซึ่ง ก็เป็นเวลากลางดึกประมาณราวๆเที่ยงคืนก็เหลือบไปเห็นเป็นลักษณะ สูงยืน ตัวดำเลยแต่เราไม่ได้เห็นลักษณะดีเทลของหน้าตาหรือของอะไรนะเสร็จแล้วเราก็เอ๊ะตรงนี้มันไม่เคยมีต้นไม้อะไรสูงๆนี่หว่าเราก็หันไปมองอีกพอหันไปมองอีกทีนึงเนี่ยมันมาพร้อมเสียงแต่ว่าเราหาสาเหตุของต้นตอของเสียงแล้วมันไม่มีมันก็คืออันนั้นแหละแล้วแขนเราเนี่ยขนลุกสะท้านเลย ทั้งแขนทั้งขาทุกอนูที่เป็นเส้นขนเนี่ย สามารถฟูได้เลย นึกถึงคำที่คนโบราณบอกว่าจับไข้หัวโกน เพราะว่ามันขนาดนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแล้วก็จอดรถเลยเพื่อจะดูเสียงนั้นก็ยังอยู่แล้วก็เห็นนั่นแหละที่เป็นลักษณะของ เปรตจริงๆซึ่งมันยืนหวีดอยู่ตรงนั้นก็พิจารณาแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์นะแล้วก็อธิษฐาน ในเรื่องของแผ่เมตตาไปบอกว่าเฮ้ยถ้ามัน ได้รับทุกขเวทนาหรืออาจจะเคยเป็นญาติเคยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมาหรือเปล่าเงี้ยก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเนี่ย แผ่ไปให้เขานะซึ่งครั้งนั้นก็เป็นครั้งเดียวที่ผมเจอแล้วถามว่าทุกวันนี้ผมยังผ่านยังไปไหมก็ผ่านอยู่แต่ว่าไม่ได้เจออะไรอย่างนั้นแล้วแต่ว่าเวลาผ่านเนี่ยเราก็จะนึกถึงอุทิศบุญให้อยู่เสมอครับ อีกหนึ่งประสบการณ์นะฮะที่ มีคนเข้ามาปรึกษาก็มาคุยว่า ไปซื้อปั้นเหน่งที่มันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ยมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็เอามาไว้บูชาซึ่งตอนบูชาแรกๆเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ว่าโหยอดเข้าดีมีเงินมีทองจนเขาไปซื้ออีกชิ้นหนึ่งเพื่อมาคู่กันเพื่อเป็นการอธิษฐานว่าถ้ามีชิ้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวได้เงินเท่านี้เท่านี้นี้จะไปเอาอีกชิ้นมาเพื่อให้มาอยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยจนพอมาชิ้นที่2ปุ๊บยอดมันก็เริ่ม ตกพอเริ่มตกเขาก็บอกว่าถ้ามันพอได้เดี๋ยวจะเอาที่3มาเสริมเพราะคิดว่ามันน่าจะมาเสริมกันได้อะไรเงี้ย ก็ไปเอามาจนชิ้นที่3เนี่ยชีวิตเริ่มแย่ละ ลำบาก ทำอะไรติดขัดเป็นหนี้เป็นสินบ้านคอนโดจากที่เคยมีโดนยึดต้องอยู่แบบกระสับกระส่าย พอมาเจอผมเนี่ยเราก็มาเจอกันโดยที่เราไม่ได้รู้จักมักจีกันอะไรเงี้ยแต่เขามีความชื่นชอบกับเรื่องพวกนี้ก็พยายามหาครูบาอาจารย์หรือหาเรามาหาเราผมก็บอกว่าผมไม่มีอะไรสอนหรอก ซึ่งครูบาอาจารย์ผมเนี่ยสอนให้ปฏิบัติธรรมทำสมาธิสร้างคุณงามความดีซะมากกว่าก็คุยกันอยู่พักนึงผมก็มีความรู้สึกว่าคุยกับเขาเนี่ยร้อนแล้วก็หงุดหงิดรู้สึกแบบ ไม่อยากคุยไม่อยากอะไรเงี้ยไม่อยากสัมผัสแต่ว่า ก็คุยจนผมบอกว่าเอางี้ผมขอพูดตรงๆนะแต่ก็ด้วยความเกรงใจก็บอกว่าผมขอพูดตรงๆดีกว่าว่าพี่ไปเอาของอะไรเกี่ยวกับพวกนี้มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ารู้ได้ยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยพี่ทุกข์ใจมานานแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยากจะเคลียร์อยากจะให้มันออกไปจากชีวิตสักทีนึงเพราะทำอะไรแล้วก็ลำบากเคยไปหาพระเคยไปหาอะไรแล้วมันก็ไม่ดีเลยมันมีการต่อต้านมาโดยตลอด ซึ่งนั้นผมก็บอกว่าพี่เชื่อผมไหม เราไม่เอาเนี่ยไปให้พระสวดบังสกุลอุทิศบุญปุ๊บเผาทิ้งเลยไม่ต้องสนใจอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่าไปทิ้งเลยเอาไปขายดีกว่าไหมเผื่อจะได้ตังค์กลับมาในวิธีของผมนะผมจะบอกว่าอย่าไปสร้างบุญสร้างกรรมกับคนอื่นอีกเลยถ้าของมันยังอยู่จิตวิญญาณมันอาจจะอยู่ก็ได้มันจะเล่นเราหรืออะไรหรือไปเล่นคนอื่นต่อก็เป็นกรรมต่อไปสู้เผาทิ้งไปเลยสักอย่างดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งพี่คนนั้นก็เลยเก็บไว้ชั่งใจผมก็เลยบอกว่างั้นผม แล้วแต่พี่แล้วกันเพราะมันเป็นของพี่พอตกกลางคืนเวลาผมนอนเนี่ยก็มีความรู้สึกเลย ว่าสิ่งนี้มันพยายามที่จะเข้าบ้านผมไม่ได้หรือพยายามที่จะมาทำร้ายเราให้ได้อะไรเงี้ยในมุมหนึ่งก็กลัวแต่ในครูบาอาจารย์ผมสอนว่าถ้าทำเรื่องพวกนี้แล้วอย่าไปกลัวมันถ้าเรากลัวมันแสดงว่ามันรู้ว่าเรากลัว มันจะยิ่งได้ใจ ผมก็เลยกั้นใจคือเราก็ไม่กลัวแล้วก็เหิมขึ้นมาเลยก็ตวาดมันไปบอกว่ามึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น ถ้ามึงไม่กลับกูเอามึงแน่อะไรเงี้ยก็ต้องขนาดนั้นให้เด็ดเดี่ยว มันก็กลับไปเลยนะแล้วมันก็ไม่เคยมายุ่งกับผมอีกเลยแล้วจะว่าไป <laughs> พี่คนนั้นก็อยู่ดีก็หายไปเลยนะหายไปจากการติดต่อพูดคุยกับเราเนี่ยแต่ทีนี้เขาจะเอาไปทำอะไรต่อนั้นก็เป็น แนวทางของเขาแล้วเพราะเราได้ทำไปแล้วของพวกนี้หลายอย่างมันเป็นเรื่องของวิบากของแต่ละคนเขาเป็นคนก่อเขาก็ต้องเป็นคนใช้แต่ถ้าจะมาหาเราแล้วให้เรามาช่วยว่าจัดการนู่นนี่นั่นให้หรือผมเห็นเงี้ยว่าคุณเป็นอย่างนี้แล้วเราเข้าไปยุ่งปุ๊บผมนี่แหละที่จะต้องเป็นผู้จ่ายอย่างคุณติดหนี้มาแล้วผมเข้าไปช่วย ก็กลายเป็นผมต้องไปใช้หนี้แทนแต่ถ้าเข้ามาเฮ้ยพี่ช่วย หนูหน่อยช่วยผมหน่อยได้ไหมเป็นเหตุแบบนี้แบบนี้เราอาจจะช่วยให้คำปรึกษาแนะนำไปได้บ้างหรือหาวิธีแก้ไขไปได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของ คุณละมันก็จะช่วยคลายออกไปได้แต่ถ้าอยู่ๆให้ผมเข้าไปช่วยเลยก็จะแย่เหมือนกันซึ่งมีหลายๆเรื่องที่ผมเข้าไปช่วยและไปยุ่งก็ทำให้ตัวเองลำบากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมาปรึกษาแบบเฮ้ยผมจะทำแบบนู้นแบบนี้เฮ้ยกูจะทำแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยจะดีไหมอะไรเงี้ยด้วยความหวังดีเนาะกับเพื่อนกับอะไรเราแล้วก็ ทำให้สิแบบนี้งี้แนะนำไปแบบนี้แบบนี้เองเอานี่ไปใช้แล้วชีวิตจะดีเป็นนู่นเป็นนี่ปุ๊บพอไปเป็นแบบนั้นปุ๊บ เพื่อนนี่ดีเลยนะขึ้นเป็นกราฟชีวิตเลยจากคนเคยอยู่ห้องเช่าซื้อบ้านซื้อรถปลูกบ้านทำกิจการได้แต่เรานี่กลายเป็นว่าโอ้โหเริ่มลำบากเริ่มเดือดร้อนจะต้องเหนื่อยต้องยากอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องแปลกพอตอนหลังมาเนี่ยผมก็เลือกแล้วที่เราจะช่วยหรือไม่ช่วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใจดำแต่ถ้าเขามาขอให้ช่วยเงี้ยเราก็อาจจะช่วยได้บ้าง